ดูนะวันนี้
เริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็จะว่าตามทำไม เออ
เริ่มละ
เจ็ดห้าศูนย์ครับพี่น้องครับเจ็ดห้าศูนย์ครับ
ว่าได้ตามมาได้พี่น้องแต่ว่า
ตั้งใจจะกินอเมซอน
เออ
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนนหมายเลข สองพันหนึ่งร้อยสิบหก อีก หนึ่งร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองพันหนึ่งร้อยสิบหก
ด้วยเอา
จอดข้างไม่ได้อะ
แกล้งเฉยๆมองแล้วเริ่มมองแล้ว อะไรอ่ะ อุ้ยทำไมมีแต่ฮุนไดกับฮุนไดนี่ ต้องเปลี่ยนแล้วไหมนี่ โอ้
อุ้ย
ยแรงว่ะ
เราปิดกระจกใส่เลยนะ
ขอเจอได้ไหม อ๋อ เดี๋ยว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 